สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคย FC ใหม่ FC เก่านะคะพี่น้องจ๋า พี่ใจก็จะมาสรุปหวยลาวพัฒนาของวันที่ 25 เนาะ ดูว่ามันเข้าไหมพี่ใจให้เด่นให้เข้าหรือเปล่านะคะพี่น้องจ๋าผลที่ออก 6 ตัวนะคะพี่น้อง 75 25 75 นะคะ 5 ตัวบางที่ก็เอา 5 ตัวเป็นเกณฑ์นะคะก็ 52 575 นะคะสำหรับ 4 ตัวก็ 2575 นะคะ 3 ตัวก็ 575 เนาะ2 ตัวล่างทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวใช้ 2 ตัวหน้าของ 6 ตัวนะคะพี่น้องก็คือ 75 เนาะ แล้วก็ บางที่ก็ใช้ 5 ตัวก็คือ 52 เนาะพี่น้องเนาะ ก็บางที่บางเขตไม่เหมือนกันนะคะพี่น้องสำหรับเลข 4 ตัวก็ใช้ 2 ตัวหน้าของเลข 4 ตัวเป็น2 ตัวล่างทางฝั่ง บ้านเรานะคะพี่น้อง แล้วก็ 2 ตัวบนก็คือ 75 เนาะเพราะว่า 3 ตัวก็คือ 575 มาดูที่พี่ใจให้เด่นที่ 4 กับ 5 นะพี่น้องจ๋า4 กับ 5 นะเข้าเด่นที่ 5 นะพี่น้องจ๋าแล้วก็เข้าตัวกลับ 2 ตัวล่างเนาะ นี่เห็นไหมคู่กันเลย 5225 ตัวนี้นะคะพี่น้อง นะคะแต่พี่ใจซีไม่จับเนี่ยก็อุตส่าห์บอกอยู่ว่าเนี่ย75นี่นะก็มาถ้าเกิดจับ 75 ให้ได้อีกนะจริงๆแล้วตัวนี้นี่คือพี่น้องตัวนี้มันจะเป็น 7 นะเลข 4 เนี่ย75 นะพี่น้องนะ นะคะอธิบายให้ดูนะอธิบายให้ฟังนะคะพี่น้องเผื่อวันหลังพี่น้องจะได้จับได้บางถ้าพี่ใจลืมเนาะพี่ใจก็ลืมจริงๆนะ คะก็จะได้ วิ่งรูดนะถ้าวิ่งรูดนะพี่น้องนะเห็นไหม7ก็มีตัวจับเนี่ย75เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยพี่น้อง75นะ2ใช่ไหมคะ25เพราะว่าพี่ใจเด่นตัวนี้เนาะ เนี่ยพี่ใจก็จับให้ตัวนี้2552เลยเพราะว่า ทุกครั้งถ้าใครดูคลิปหวยลาวเนาะพี่ใจจะบอกว่าจับคู่ได้อันนี้จับคู่กันได้เนาะแค่4หางเองนะพี่น้องถ้าจับนะคะพี่น้อง เนาะเราก็ได้52ล่างนะวิ่งรูดที่5พี่น้องถ้าเกิดใครวิ่งรูดนะได้2เด้งเลยบนล่างนะ ถ้ารูดนะพี่น้องเนี่ยวิ่งรูดนี่ได้2เด้งเลยเนี่ยบนล่างเลยนะคะ5นะ ก็ ยินดีกับพี่น้อง FC เนาะถ้าใครมาหยิบมาจับเอาก็ได้เข้าที่25นะพี่น้องกับวิ่งรูด5นะคะพี่น้อง วิ่งรูด5ก็ได้ทั้งฝั่งพี่น้องสปป.ลาวเลยนะเข้าเนี่ยถ้าเกิดพี่ใจจับ75ให้เนาะถ้าพี่ใจจับเอา75ด้วยไปด้วยเนี่ยพี่น้องสปป.ลาวก็ได้ตรงๆเลยบ้านเราก็ได้ตรงๆทั้ง2บนทั้ง6ตัวเลยพี่น้องมาครบเลย ในนี้นะถ้าใครจับพีระมิดนะเพราะว่าพี่ใจบอกว่า พีระมิดนี่นะจับ3ตัวได้นะคะไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วก็มาคุยมาโม้นะพี่ใจอธิบายให้ฟังตลอดโอเคไม่เป็นไรพี่น้องกะใครไม่ถูกก็สู้ต่อไปหรือใครที่ยังไม่ชอบที่พี่ใจลงให้ก็ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะก่อนจะไปดูของวันที่27พี่แจก็มีคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับวันนี้นะคะวันที่27พี่ใจให้เด่นอยู่ที่6และ5นะพี่น้องจ๋า6และ5พี่ใจก็จะจับให้วันนี้พี่ใจปากกาสีแดงไม่ได้เอามานะคะพี่ใจจะให้จับคู่ไว้ที่9และ2นะคะพี่น้องจับคู่นะแต่อันนี้คือในสถิติที่ถ้าพี่ใจได้เลขเด่นตัวนี้มาสถิติที่พี่ใจไปดูที่เคยมาเนี่ยเขาจะออกแบบนี้นะพี่ใจจะยังไม่วงให้นะ พี่ใจให้พิจารณาก่อนนะคะพี่น้องแล้วก็ พีระมิดพี่ใจก็ยังไม่ได้ลงนะคะพีระมิดก็ มันจะเป็น เดี๋ยวนะไว้ลงไว้นิดนึงเผื่อพี่น้องไปพิจารณาเอา3ตัวเนาะเพราะว่าพี่ใจได้เด่นที่6และ5อีกสูตรหนึ่งนะคะอีกสูตรหนึ่งและ4และ0นะคะพี่น้องจ๋า4และ0ก็จะเป็น09นะคะตรงนี้09นะคะ09แล้วก็จะอันนี้จะเป็น17นะคะพี่น้อง แล้วก็3และ8นะคะพี่น้องลองเอาไปจับคู่ดูนะพิจารณาดูนะคะ เพราะว่า2พี่ใจติดไปตรงนี้แล้วเนาะพี่2พี่ใจติดไว้ให้ตรงนี้แล้วนะคะพี่น้องนี่9669มันก็จะจับคู่อยู่ที่นี่นะคะ56 52มีไหม52มาแล้วมาอีกได้นะแต่พี่ใจไม่ได้จับให้ก็จะเป็น5956เนาะ5956ถ้าใครเอาไปก็ต้องเอาไป2คู่ นะคะพี่น้องจ๋า58พี่ใจจับไปให้แล้วคือ ในสถิติที่เขาออก ที่เขาเคยออกเนี่ยถ้าได้เด่นตัวนี้นะ พี่น้องจ๋าเลือกเอาเลยนะคะหรือไม่ก็รูดเลยเพราะว่ามันมาบนมาล่างเลขเด่นตัวนี้มาบนมาล่างหลายหลายรอบเพราะสถิติพี่ใจจดไว้พี่ใจจะเป็นคนที่จดสถิตินะคะแล้วก็จะเอามาเทียบกับตัวเด่นแล้วก็ผลที่ออก เขามาด้วยกัน มาบนมาล่างบางทีมาคู่6556เลยนะคะพี่น้องจ๋าโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้แค่นี้ถ้ามีเวลาพี่ใจก็จะตัดให้อีกรอบหนึ่งนะคะพรุ่งนี้จะสรุปให้น้อยลงกว่านี้อีกนะคะแล้วก็จะลองจับ3ตัวอีกทีหนึ่งนะคะพี่น้องยังไงก็เอาให้มันแบบ ชนะให้ได้3ตัวนะคะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรับชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ